10 คำสอนที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ภายใน 10 วินาที คำสอนที่ 1 ทุกข์ทั้งปวงมีเหตุ ความหมายคือ หยุดโทษโลก แล้วเริ่มหันกลับมาเข้าใจเหตุแห่งใจตนเอง ว่าทุกข์ไม่เคยเกิดขึ้นลอยๆ
คำสอนที่ 2 สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นก็ดับไป ความหมายคือ ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป แม้ความสุขหรือความทุกข์ ทุกอย่างล้วนชั่วคราว
คำสอนที่ 3 ถ้าชีวิตไม่แน่นอน ทำไมเราจึงมั่นใจนักว่ายังมีเวลา ความหมายคือ เรามักผลัดวันไปเรื่อยๆ ทั้งที่ความตายอาจมาถึงในวินาทีต่อไป
คำสอนที่ 4 ไม่มีใครตายเพราะขาดความรัก แต่มีคนทุกข์เพราะหลงรัก ความหมายคือ ความรักไม่ทำร้าย แต่ความหลงผิดในรักต่างหากที่ทำให้ใจแตกสลาย
คำสอนที่ 5 การให้อภัยไม่ใช่เพราะเขาสมควรได้รับ แต่เพราะใจเราสมควรได้รับอิสรภาพ ความหมายคือ ให้อภัยเพื่อปล่อยตัวเราให้พ้นจากพันธนาการของความเจ็บปวด คำสอนที่ 6 จงอย่าหวังให้คนอื่นเข้าใจเรา เพราะแม้ตัวเราก็ยังไม่เข้าใจตนเองทั้งหมด ความหมายคือ ความคาดหวังทำให้เจ็บ การเข้าใจว่าทุกคนต่างก็สับสนในแบบของตัวเอง คือทางแห่งความเมตตา
คำสอนที่ 7 สุขใดในโลกเสมอด้วยใจสงบ ไม่มี ความหมายคือ ความสุขจากสิ่งภายนอกนั้นแค่ชั่วคราว แต่ใจที่สงบคือสุขแท้
คำสอนที่ 8 อย่าอธิษฐานให้ชีวิตง่าย จงอธิษฐานให้ใจเข้มแข็งขึ้น ความหมายคือ อุปสรรคเป็นธรรมชาติของชีวิต แต่ใจที่แกร่งต่างหากที่ทำให้เรายืนอยู่ได้ คำสอนที่ 9 หากใจไม่ยึด ทุกสิ่งก็แค่มาแล้วไป ความหมายคือ ความยึดมั่นคือตัวการของทุกข์ ถ้าเราวางได้ทุกอย่างก็เบา คำสอนที่ 10 สิ่งที่คุณกลัวอาจไม่ได้เกิดขึ้น แต่ความกลัวของคุณทำให้คุณทุกข์จริง ความหมายคือ ความกลัวไม่ใช่ความจริง แต่เป็นความคิดที่ทำร้ายใจเราเกินเหตุ